Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the
หนูชื่อการระวีศรีตประพันธ์นะคะ ผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจหมายเลข 13 ค่ะ ครั้งนี้เป็นเวทีแรกของนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจที่หนูเข้ามาประกวด แต่ว่าประสบการณ์การประกวดนางงามของหนูค่ะ ประมาณ 200 กว่าเวทีขึ้น
อืมแสดงว่าเดินสายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูเป็นนางงามเดินสายแล้วก็ นางสาวเชียงใหม่ที่หนู cover ค่ะ เขาคือพี่ป้อมประภัสสรบุญญาพรเขาก็คือนางงาม เดินสายเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นนางงามที่ได้นางงามเชียงใหม่เนี่ยปี
อืม
2536 เรามีความคล้ายกันแบบเยอะมากใช่ก็คือหนูต้องบอกก่อนว่าในเส้นทางการประกวดของหนูตั้งแต่เด็กอะนางงามเดินสายนั่นหมายความว่าแทบจะทั่วทุกภาคของประเทศไทย
อืม
แล้วก็อย่างหนูเก็บมาหมดแล้วจากภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคกลาง เหลือภาคเหนือ เพราะว่าภาคเหนือนะเขาจะมีความที่รับคนในเขตพื้นที่เขาจะมีกฎระเบียบเงื่อนไขของเขา ซึ่งหนูไม่ใช่คนเหนือ พอหนูไม่ใช่คนเหนือหนูก็ได้แค่ติดตามดูอะแต่ว่าเรายังมีความชื่นชอบในเวทีนี้ แล้วจนพอมีการประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจคือเปิดกว้าง ทุกเพศทุกอาชีพทุกวัยมาประกวดได้หมด มันก็เลยมันตรงล็อกเราแล้วในเมื่อเราประกวดเวทีต้นตำรับนางสาวเชียงใหม่ไม่ได้ เราก็ลงเชียงใหม่ในดวงใจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูอยากให้ทุกคนอะ ลดภาพจำหรือลดการคือไม่ต้องคิดว่าเธอคือผู้หญิงหรือเปล่า เธอคือกระเทยหรือเปล่า ไม่ค่ะ เพศไม่เกี่ยว ทุกคนมาด้วยความหลงใหลอันเดียว passion อันเดียวคือรักและศรัทธาในเวทีนี้พอมาปุ๊บอะการฟาดฟันการแข่งขันมันไม่มีพี่มันมีแค่ว่าฉัน enjoy กับกิจกรรมนี้จังเลยพรุ่งนี้ทำอะไรต่อนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย joy ๆมันสนุก แล้วคือเลเวลความสนุกอะพี่มันจะเป็นลำดับขั้น เมื่อวานว่าสนุกแล้ว วันนี้สนุกขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่กดดัน
อืม
หนูพูดตรงๆว่าหนูไม่กดดันแล้วหนูก็happy ทุกทุกกิจกรรม หนูก็อยากมาเปิดประตูให้กับคนทุกเพศทุกวัยที่ชอบในการประกวด เพราะอันเนี้ยมันมากกว่าการที่เดินสวยๆบนเวทีนะพี่ มันไม่ใช่แค่การประกวดเพื่อความบันเทิง แต่อันเนี้ยคือสอดแทรก เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปของนางสาวเชียงใหม่ในแต่ละยุค เพราะว่าบางท่านน่ะคนแรกคือตั้งแต่ปีพศ 2400 กว่า ก่อนสงครามก็มีแต่ละคนจะมีการบอกเล่าเรื่องราว story ต่างๆ มันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ไปด้วยกันกับประวัติศาสตร์ แล้วก็มันเป็นการ create โชว์ของเรา จะทำยังไงให้เป็นไวรัล จะทำยังไงให้ครั้งเนี้ยมันเป็นผลงานที่ประทับใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมากกว่าการที่มาเดินสวยๆ แล้วก็จบไปสำหรับโชว์หนูนะ หนูจะพาทุกคนย้อนวันวานหวนรำลึกถึงอดีตว่าอดีตอ่ะมันประทับใจมันเป็น feeling ยังไง หนูจำลองเหตุการณ์แบบนั้นมาเป๊ะเลย คือดูหนูปุ๊บคือเท่ากับว่าได้ดูโชว์โชว์หนึ่งแล้วก็ควบคู่กับคนที่หนู cover ไป ถ้าใครไม่รู้จักก็ต้องรู้จัก หรือถ้าใครรู้จักจะต้องคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องเมย์นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนะคะ อยากจะให้ติดตามการประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ เป็นกำลังใจให้เมย์หมายเลข 13 แล้วก็เพื่อนๆทั้ง 37 คนเลยนะคะ ในการประกวดของเรา แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ อีจัน บันเทิงมากๆเลยที่ตามติดทุกแบบสถานการณ์กับเราเลย สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ที่เพจได้ แล้วก็จะเห็นถึงความเคลื่อนไหวของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า จีโน่นะคะ จิรสิตาหลิมพากรกุลค่ะไปปีนี้นะคะ ประกวดนางสาวเชียงใหม่ดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2565 เป็นคุณแม่ฟองจันทร์อินเทอร์คัตเป็นนางสาวเชียงใหม่คนแรกในประวัติศาสตร์เลยเจ้า ปี 2477 เจ้า จริงๆ จีโน่ก็คือเป็นผู้แข่งขันรายการ MasterChef นะคะซีซั่น3 แล้วก็ All Star Thailand ค่ะ ซึ่ง 2 ซีซั่นเนอะแล้วก็จริงๆก็ จริงๆก็มีแรงกดดันเหมือนกันแหละเขาบอกเอ๊ะเป็นเชฟมาแล้วทำไมถึงมาประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีแฮชแท็กว่าทิ้งหม้อมาปาดมงเจ้าตื่นเต้นมากเพราะว่าหนึ่งอายุอานามก็เยอะแล้วนะคะปีนี้45 ขวบแล้วค่ะก็เลยบอกว่าอ่ะอยากจะมาพดอยากเป็นนางงามตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก่อนเราจะเดินไม่ไหวก่อนเราทำอะไรไม่ได้ขอประกวดนางงามก่อนอะไรเงี้ยถามว่ากลัวไหมคือไม่ได้กลัวเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนมาด้วยใจเหมือนกันทุกคนแบบมี passion กับเวทีนี้จริงๆเรารู้สึกว่าเรามาทำหน้าที่ของเราเต็มที่เรามาถ่ายทอดนางงามที่เราเลือกคุณแม่ฟองจันทร์ให้ท่านกลับมามีชีวิตให้ปฐมบทที่ทุกคนรู้สึกว่าปี 2477อ่ะคือแบบเป็นปีแรกของนางสาวเชียงใหม่ถ้าเราสวมวิญญาณท่านมาบนเวทีนี้เราทำให้ท่านเป็นที่รู้จักได้ไหมซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่จีโน่อยากทำให้คุณแม่ฟองจันทร์กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้ตำนานนางสาวเชียงใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะการประกวดครั้งนี้ค่ะคือจีโน่ก็ถือว่าเป็นเพศที่3เนาะแล้วคือเมื่อก่อนคุณพ่อรับไม่ได้เลยเพราะว่าเราแค่อยากเป็นผู้ชายอ่ะแล้วเราก็เป็นไม่ได้เพราะเราเป็นธรรมชาติของเราซึ่งเมื่อก่อนคือการแต่งหญิงต้องแอบพ่อแม่ทุกครั้งแต่หลังจากที่สังคมเริ่มยอมรับเรามากขึ้นเราเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เรากลับไปบ้านภูเก็ตหลังจากเราเข้ารอบ40คนเพื่อไปขอคุณพ่อว่า ป่าหนูมาประกวดนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนะคะแล้วก็คือขอพรพ่อให้มาประกวดนางสาวเชียงใหม่รู้สึกว่าเราดีใจมากที่แค่ได้แบบไปบอกพ่อว่าเรามาเป็นนางงามเรามาเป็นลูกสาวบนนางสาวบนเวทีนี้เรารู้สึกว่าแค่ยังไม่ได้ประกวดอะเราได้บอกท่านว่าเรามาประกวดนางงามเราก็แบบได้มงแล้วอะ ใช่
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากทีม เวอร์เวอร์เวอร์ค่ะ เวอร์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  เวอร์เวอร์เวอร์หมายเลข 38 ส้มปล่อย พันนิพาณธรรมราช cover เป็นคุณแม่พันนิพานันทิยา
สวัสดีเจ้า น้องฟาร่านริศราซื่อตรง หมายเลข 39 เจ้า cover เป็นน้องจอจอจอน้องจอยวรลักษณ์ใจจาเจ้า
หมายเลข 11 เกตเกตถวาโสภาพันธ์มาในนามของนางสาวเชียงใหม่ 2554 จ๋าเกตถวาวิสัทวัฒนา #เกตถวาสุเกตถวา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้าไพรินจันทาเจสันเจ้า หมายเลขซาวเจ้า ปีนี้มาเป็นคิตตี้วัตถุที่ใจกลางเจ้า นางสาวเจียงใหม่ประจำปี 2561 เจ้า
สวัสดีค่ะ หมายเลข 10นภัสวรรณจันดี มา cover เป็นคุณแม่อ้อยวิภาวันจันวงศ์เจ้า ก็มาปีแรกนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา เป็นกำลังเชียร์แรงใจให้ฉันในเด้อ
จริงๆ แล้วคำว่าความสวยไม่มีคำจำกัดความนะคะว่าสวยจะต้องเป็น A B C เป็นผิวขาวผิวดำรูปร่างหน้าตายังไง แต่ว่าความสวยจริงคือความสวยที่เป็นแบบเฉพาะของตัวเอง ทุกคนความภูมิใจในความสวยของตัวเอง ภูมิใจในตัวเองที่เกิดมานะคะ เพราะว่าความสวยจริงๆแล้วคือมาจากการกระทำมาจากความคิดแล้วก็คำพูดเนาะ
หนูจะเล่าย้อนไปตอนสมัยที่หนูเรียนมหาลัย อยากจะทำงานพาร์ทไทม์ไปสมัครงานกับเพื่อนทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อนทุกคนไปกัน 8 คน ก็ได้งาน 7 คน แต่หนูเป็นเพียงเพราะว่าหนูอ้วน คืออย่างบางทีอะเราก็คือคนหนึ่งคนที่เป็นคนเหมือนกัน คือไม่อยากจะให้ทุกอย่างมันถูกจำกัดความแค่ว่ารูปร่างหน้าตาลักษณะ มันไม่ควรถูกปิดกั้นในจุดนี้ไว้ค่ะ ก็แค่อยากจะแบบเปิดโอกาสให้พวกเราแค่นั้นเอง พวกเราก็คือคนหนึ่งคนที่ทำอะไรก็ทำได้เต็มที่เหมือนกันอะลองให้พวกเราไปทำดูไหมลองให้พวกเราไปทำดูแล้วเราจะรู้ว่าเราอะทำได้เหมือนกัน แล้วเราจะตั้งใจขนาดไหนลองให้พี่เขาวัดดู พี่ลองวัดกับหนูไหมล่ะ
ปีนี้ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เพราะเรามาเอามงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหมายเลข 21 นะคะ เอฟกนิตาทิมันตาค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 22 สินี โคโรซินีนาระบาดไกลค่ะ นะคะสาวงามนี้มาจากกรุงเทพมหานครเจ้าทำไมถึงมาประกวดเวทีนี้อันดับแรกเลยเราต้องมีใจรักเกี่ยวกับตัวนางสาวเชียงใหม่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ถึงจะเลือกที่จะเขาเรียกว่า สวมบทบาทเป็นตัวน้องเขานะคะ แล้วก็เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีแห่งตำนาน จริงๆเนี่ย80เขาเรียกว่า 89 สาวงามของนางสาวเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นตำนานของทุกท่านเลย และเวที นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเนี่ยก็ถือเป็นเวทีแห่งตำนานเหมือนกันเนาะนะคะก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่6นะคะเราเองก็สนใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องในการประกวดแห่งครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคนในรอบนี้เนี่ยในการมาครั้งนี้เนี่ย40 สาวงาม ทุกคนมีความฝันเหมือนกันหมด เราเองก็มีความฝันนะคะความฝันที่จะเรียกว่าก้าวข้ามนะคะสิ่งที่ความไม่กล้าออกมานะคะแล้วก็ออกมายืน present นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเองและก็เป็นตัวตนนะคะของนางสาวเชียงใหม่ที่เรามีการคัดเลือกมาค่ะ อย่างที่บอกปีนี้เนี่ยเป็นอีกปีหนึ่งเหมือนกันนะคะที่มีการเขาเรียกว่าเก็บตัวสาวงามนะคะทั้ง 40 ท่านนะคะ 2 วันเลยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะทางเพจอีจันก็มีการติดตามนะคะของสาวงามของกลุ่มเราด้วยนะคะก็ได้ไปถ่ายทั้งเป็นแบบชุดไทยล้านนาใช่ไหมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าการเปิดตัวนะคะ
ใช่
First Impression ก็เราก็ได้ไปเก็บบรรยากาศกันมานะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรอบเชียงใหม่เนาะก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะของการเวทีสาวงาม เพราะว่าเปิดรับนะคะ LGBTQ นะผู้หญิงผู้ชายเกย์ตุ๊ดทอมดี้ไปหมดเลยอย่างพวกเรานี่จริงๆนี่ก็คือผมจริงของแบงค์นะฮะจริงๆชื่อแบงค์นะคะก็คือหัวโปกอย่างนี้เลยแต่น้องนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่า
ได้หมดเลย
TG Transgender อันนี้คือเวทีของพี่หนุ่มเนี่ยก็เปิดรับทั้งหมดเลยนะคะก็ให้มาโชว์ศักยภาพความชื่นชอบนะคะแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
ค่ะ <chuckles> อ๋อเป็นอาชีพหมอดูค่ะ
โอ้ยจริงเหรอดูดวงให้ตัวเองก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นอาชีพหมอดู ดูต้องดูอยู่แล้วเราต้องเช็คดวงเราก่อนที่จะไปเช็คดวงคน
เออ
ก่อนออกจากบ้าน
เออ
อื่น
ก้าวขาอะไร
ตายแล้ว
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแค่เปิดไพ่ว่า
เริ่มขนลุกแล้ว
วันนี้ปังไหมใส่ชุดอะไรดี
อ่า
อ่า
ดูสีดูอะไรมา
ดูสีดูอะไรมาที่มันรู้สึกว่าเป็นความมงคล
อ่าแล้วของ
นิดนึง
ส่วน ซินีเองมันเองนะคะเป็นมัคคุเทศก์ค่ะเป็นไกด์นะคะเป็นไกด์จริงๆก็เป็นไกด์ที่พาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศนะแต่ช่วงโควิดเนาะนะทุกหลายอาชีพโดนผลกระทบหมดหนักสุดก็คืออาชีพเรานะคะก็คือโดนยกเลิก cancel งาน2ปีกว่าแล้วนะคะแต่ว่ามันก็มีเนาะ นอกเหนือจากการทำงานที่เขาเรียกว่า ในอาชีพเรามันก็มีความฝันทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนี่ก็มีความฝันอาชีพหมอดูนะคะอาชีพมัคคุเทศก์เราก็มีความฝันนะคะอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งก้าวข้าม safe zone ของตัวเองออกมาเพื่อที่จะให้นะคะเราได้ทำตามความฝันไปอีกใน step ขั้นหนึ่งนะก็คือการได้มาประกวดแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันกับนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนั่นเองค่ะ
สู้ๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำนะคะ พิมนิพาเดชกุลค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรี cover เป็นคุณแม่ปูดำสรัตน์รัตน์ดุ่มเรืองวงศ์นะคะ หรือจันทิพาชัยวาริน นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2529 ค่ะ
ของหนูเบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์ 16 ค่ะก็เรียกได้ว่าน่าจะได้มาเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเวนี้
อืม ทำไม
เพราะว่าเราทำเต็มที่มากค่ะ แล้วก็จากที่ดูมาเนี่ยเรายังไม่บกพร่องเลย เป็นปีที่ 2 ค่ะ ปีที่แล้วก็มาเป็นแม่ปูดำสารารัตน์เหมือนกัน แต่ว่าก็สามารถทำได้เข้าถึงรอบ 10 คนค่ะ
อ๋อ
ปีนี้เราก็เลยวางแผนมาว่าวันแรกเราก็ดูว่ากองเนี่ยวันนี้จะทำอะไรบ้าง
เออ
เราก็จะวางแผนว่าเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรเงี้ยคอนเซปต์ของเราเนี่ยวางมาให้เป็นลำดับว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าต้อง
อืม
fix หรือซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้เราอะ ไม่มีความเป็นตัวเอง
อืม
โดนกำหนดกรอบจนเกินไปค่ะ
เห็นเพื่อนๆแล้วแอบกดดันไหมคะ
ไม่ค่ะ สนุกมากกว่า เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนคือม่วนจ่อยขนาดเลยเจ้า แล้วก็คือเจอกันเนี่ยเราก็ทักทายกันบางคนก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่ประกวดด้วยบางคนคือคนรู้จักด้วยมากันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะพลาดเรื่องการเตรียมตัวนะคะ เพราะว่ามันฉุกละหุกมาก แล้วก็ยังไม่ละมุนละม่อมเท่าที่ควรค่ะ
ถ้าได้มงสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรคะ
สิ่งแรกที่จะทำเลยก็คือซื้อบ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนเลยเจ้า
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเชียงใหม่จะเป็นบ้านหลังที่2ของหนูค่ะ
มาบ่อยด้วยอะไรด้วย
มาบ่อยค่ะ เป็นคนที่ชอบความเป็นล้านนาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยเป็นคนเหนือเยอะมาก
อืม
จนบางทีอยู่ภาคแม้แต่อยู่ภาคกลางเนี่ย บางทีเนี่ยพูดไทยอ่ะสองสามคำเดี๋ยวก็จะต้องอู้เมืองแหมแล้ว <laughs> จะได้ก็แล้วแต่ช่วยเป็นกำลังเจียแหงใจให้ลูกสาวคนนี้ได้เป็นลูกไปเจ้าจังหวัดเจียงใหม่แหมคนน่ะเจ้ายินดีเจ้า
อื ม